รถเป็นหยังบ่เนาะครับนี่
ขับมายังไงมันตำรถรูผมนี่ รถรูรถรู
โอ้ยแม่นที่เขาเอิ้นว่าไอ้รถรถสลอยบ่ อุ้ย เอ๊ะตายแล้วส้นรถหรูเขาเจ้าว่านี่ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ส้นรถหรูแม่นแม่นรถสลอยบ่นั่น ไปไปโทรหาประกันกันนะโทรหาประกันก่อนตาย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  ตายตายแล้ว อุ้ย รถเป็นหยังบ่เนาะครับนี่
ขับมายังไงมันตำรถรูผมนี่ รถรูรถรู
โอ้ยแม่นที่เขาเอิ้นว่าไอ้รถรถสลอยบ่เนาะครับ
อ๋ออันนี้โรระบาด
ฮะ
โรระบาด
โลละบาท
โอ้ยเอาอีกแล้วนะพ่อน้องออเนียว
ตายตาย ว่าตายผมขับอ่อนนิ้วนี่
พ่อน้องออริวเอาอีกแล้วตำรถสรอย
โอ้ยโลละบาทบ่
โรระบาด โรระบาด
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหาประกันก่อนเด้อ
ไม่ไหวไม่แบบนี้ไม่ไหวเลย
ฮัลโหลครับ ครับพอดีรถเกิดอุบัติเหตุครับพอดีชนรถหรูเขาเจ้าครับ รถรุ่นไหนบ่ครับเอ็มันเป็นโล่รถหรูเนี่ยรถโล่โล่ละบาทว่าสั่นเพิ่นว่า ครับครับครับฟ้าวมาเบิ่งให้เด้อ ครับครับเป็นคนต่างชาติครับ รถเพิ่นรถหรูโล่ละบาทว่าสั่น ครับครับครับ ครับรถผมอ่อนนิ้วนะครับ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 